ปีพุทธศักราช 2127 หลังจากสมเด็จพระนเรศวรทรงประกาศอิสรภาพเพียง 7 เดือน ถัดมาหงสาวดีส่งกองทัพใหญ่มาตีกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าหงสาวดีวางแผนบุกสองทาง ทางแรก พระยาพสิมยกทัพ 30,000 ผ่านด่านพระเจดีย์3 องค์ ทางที่สอง พระเจ้าเชียงใหม่ยกทัพ 100,000 ลงมาจากทางเหนือ สมเด็จพระนเรศวรเตรียมรับศึกอย่างรอบคอบ โปรดให้เจ้าพระยาสุโขทัยคุมทัพบกเมืองเหนือ และพระยาจักรีคุมทัพเรือจากกรุงศรีอยุธยา ทรงสั่งทำลายเสบียงตลอดเส้นทางข้าศึก พระยาพสิมเข้าถึงสุพรรณบุรี หวังยึดเป็นฐาน แต่ถูกพระยาจักรียิงปืนใหญ่ต้านไว้ พระยาพสิมต้องถอยไปตั้งทัพที่เขาพระยาแมน สมเด็จพระนเรศวรเสด็จโดยเรือไปทำพิธี ฟันไม้ข่มนามแล้วรวมพลที่ป่าโมก แขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ส่งเจ้าพระยาสุโขทัยยกไปตีเขาพระยาแมน กองทัพพม่าพ่าย แตกพ่ายอย่างรวดเร็ว พระยาพสิมหนีไปโดยไม่ได้รบต่อ ขณะเดียวกัน ทัพเชียงใหม่ยกถึงชัยนาท ไม่รู้ว่าทัพพระยาพสิมพ่ายแพ้แล้ว ยังคงตั้งทัพรอประสานเพื่อเข้าตีกรุง สมเด็จพระนเรศวรยกทัพหลวงออกเองอีกครั้ง ส่งพระราชมนูนำทัพเล็กขึ้นไปโจมตี พระราชมนูใช้กลยุทธ์ซุ่มในป่า และตีโฉบสร้างความสับสนในค่ายข้าศึก กองหน้าข้าศึกไม่อาจตั้งมั่นได้ จำต้องถอยกลับไปเมืองชัยนาท พระเจ้าเชียงใหม่รู้ข่าวพม่าแพ้ ตัดสินใจถอนทัพกลับเชียงใหม่ การรุกรานครั้งใหญ่ของหงสาวดีจึงล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ด้วยแผนรบเฉียบแหลมของ สมเด็จพระนเรศ ถ้าเห็นว่าดี มีประโยชน์ ช่วยกดถูกใจ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ